สวัสดีครับแอดมินก็ต้องขออภัยสำหรับผู้ชมที่เบื่อเรื่องพม่าแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของพม่าเพราะว่าผู้ชมบางส่วนของช่องแอดมินก็ต้องการเรื่องราวของพม่าบ้างซึ่งแอดมินก็พยายามทำคลิปนี้สลับกันไปนะครับจริงๆแล้วเรื่องราวในพม่าก็มีข่าวคราวออกมาได้มากมายแล้วก็เป็นที่รู้กันว่าแอดมินทำข่าวพม่าจะเป็นการมองจากพื้นฐานสถานการณ์จริงซึ่งก็ทำให้ผู้ชมที่เข้ามาติดตามจำนวนไม่น้อยนะครับอันนี้แอดมินก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับซึ่งผู้ชมที่เข้ามาติดตามข่าวพม่าของแอดมินก็จะเป็นผู้ชมที่ต้องการอยากรู้เรื่องราวที่มาที่ไปจริงๆกับสถานการณ์จริงๆในพม่าในแง่ของการวิเคราะห์สถานการณ์จริงๆมากกว่าที่จะเป็นข่าวตามกระแสต่อต้านพม่าของสื่อกลุ่มชาติพันธุ์ที่พยายามเสนอข่าวในมุมมองของกลุ่มชาติพันธุ์เองจนทำให้หลายคนไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงๆนี่เป็นอย่างไรจนหลายคนที่เอาใจช่วยกลุ่มชาติพันธุ์รู้สึกถึงความหวังในการต่อสู้นะครับ จริงๆแล้วนะครับแอดมินทำข่าวพม่าเนี่ยเชียร์กลุ่มชาติพันธุ์นี้เยอะๆนำเสนอข่าวความเก่งความดีของกลุ่มชาติพันธุ์จะมีคนดูคลิปของแอดมินมากกว่านี้นะครับยิ่งด่าพม่าด่าว่ากบฏมิ้นออนไลน์รายงานข่าวการเสียชีวิตของทหารพม่านี้ทุกวันคนดูก็จะยิ่งเยอะเลยนะครับถามว่าเอาข้อมูลมาจากไหนก็บอกไปว่าเอามาจากคนท้องถิ่นยังระบุจำนวนแน่ชัดไม่ได้ก็แค่พูดไปไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรแค่นี้ก็ทำได้แล้วนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยเลือกที่จะเสียเวลาเข้าไปศึกษาข้อมูลเรื่องราวแล้วก็วิเคราะห์เหตุการณ์ตามความเป็นจริงมากกว่าแม้ว่าจะทำได้แค่วันละคลิปแต่มันจะทำให้การวิเคราะห์เหตุการณ์ใกล้เคียงกับความจริงมากกว่าอยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบมากกว่านะครับแน่นอนว่าการทำ YouTube ไม่จำเป็นต้องมีจรรยาบรรณและยูทูบเบอร์ไม่ใช่สื่อไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงจิตวิญญาณจรรยาบงจรรยาบรรณอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าความมีอารยะเนี่ยมันอยู่ในตัวของทุกคนขึ้นอยู่กับว่าจะมีมากหรือว่ามีน้อยนะครับ ยู เอ็น กำลังจะส่งกำลังเข้ามาในพม่าแล้วแอดมินก็ต้องเข้าไปดูเงื่อนไขของ ยู เอ็น ว่าจะทำได้ไหม อาร์ ทู พี คืออะไรมีกฎเกณฑ์อย่างไรทำให้เราได้ความรู้เพิ่มเกี่ยวกับ อาร์ ทู พี นะครับและแอดมินประเมินว่า ยู เอ็น ไม่มา เค เอ็น แอล เอ ห้า บุกยึดฐานพม่าได้หลายคนนี่ตื่นเต้นแอดมินต้องเข้าไปดูว่าพื้นที่นี่อยู่ตรงไหนนะครับกำลังนี่เป็นอย่างไรบุกยึดฐานดาควินแล้วเป็นอย่างไรปรากฏว่าความจริงฐานพม่าบริเวณนั้นมีกว่าแปดสิบกว่าฐานนะครับกะเหรี่ยงก็ต้องชะลอปรับทัพเจรจาแอดมินวิเคราะห์ไว้แบบนั้นดอยโฮนมีสุดยอดกำลังพร้อมอาวุธของรัฐฉานใต้พร้อมหน่วยรบพิเศษคอยช่วยรัฐฉานใต้จะรักษาดอยโฮนเอาไว้ได้ไม่มีทางแพ้ แอดมินก็ต้องเข้าไปดูว่าดอยโฮนี่อยู่ตรงไหนประกอบกับการแถลงข่าวของรัฐฉานใต้แอดมินวิเคราะห์ว่ารัฐฉานใต้ต้องถอยพร้อมกับคาดการณ์ว่ารัฐฉานใต้จะให้เหตุผลว่าอย่างไรก็ตามนั้นแหละครับอันนี้เล่าให้ฟังว่าข่าวแบบนี้วิเคราะห์แบบนี้ก็มีผู้ชมบางส่วนนี้ต้องการฟังเช่นกันนะครับนอกจากเรื่องราวในมุมมองของกลุ่มชาติพันธุ์ที่มองว่ากำลังของตัวเองกำลังได้เปรียบการต่อสู้ในพม่าก็ดำเนินต่อไปการปะทะก็ยังมีอยู่แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือการต่อสู้ทางการเมืองนะครับหลังจากที่กองทัพพม่านี่จัดตั้งรัฐบาลแน่นอนว่ารัฐบาลเงา NUG ก็ต้องสู้ตามวิถีการเมืองกับนานาชาติข่าวการวางแผนทำร้ายทูตพม่าใน ยู เอ็น ก็เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลพม่านี้ถูกตั้งขึ้นนะครับการฟ้อง ยู เอ็น ว่ากองทัพพม่าสังหารหมู่นี้เริ่มขึ้นจริงๆแล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจริงๆและก็ถูกหยิบมาใช้ในการต่อสู้ทางการเมืองเพื่อลดความชอบธรรมของรัฐบาลทหารพม่าที่แต่งตั้งโดยกองทัพพม่านะครับอันนี้ต้องอธิบายว่าแอดมินเล่าว่าการต่อสู้นี่เป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าเข้าข้างทหารพม่านะครับแค่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้ฟัง สำนักข่าวอิราวดีได้รายงานโดยอ้างข้อมูลจาก NUG ว่ามีทหารพม่าเสียชีวิตมากกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ นาย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเกือบ สามร้อยเจ็ดสิบ นาย จากการต่อสู้กับกลุ่มชาติพันธุ์ สามร้อยห้าสิบห้า ครั้งในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ นอกจากนั้นรัฐบาลเงา NUG รายงานว่าพลเรือนเกือบ สองร้อย คนนี้เสียชีวิต แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ สี่สิบเจ็ด คนในเดือนกรกฎาคม NUG รายงานว่าที่ผ่านมานะครับทหารพม่าสังหารพลเรือนไปประมาณ แปดร้อย กว่าคน มีการต่อสู้เกิดขึ้นทั่วประเทศยกเว้นรัฐยะไข่ อันนี้ NUG รายงานอย่างนั้นนะครับ ในเดือนกรกฎาคม ทหารพม่าปะทะกับกองกำลังชาติพันธุ์ หกสิบ ครั้ง แล้วก็ปะทะกับกลุ่ม พี ดี เอฟ หกสิบสอง ครั้ง มีการลอบโจมตีทหารพม่า แปดสิบเจ็ด ครั้ง มีการระเบิดเกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆ เจ็ดสิบห้า ครั้ง ทหารพม่าสูญเสียมากที่สุดในเขตสกายนะครับ โดยเฉพาะในเขตสกายนี้มีการปะทะกัน สามสิบหก ครั้งกับพลเรือน และพม่าปะทะกับกองกำลังชาติพันธุ์ไป สาม ครั้งนะครับ ในเขตสกายคาดว่าทหารพม่านี่เสียชีวิตไป สี่ร้อยสิบเจ็ด นาย บาดเจ็บไป สองร้อยเจ็ดสิบ นาย ส่วนพลเรือนเสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน บาดเจ็บ หก คนนะครับ และเหตุการณ์สังหารหมู่ในเมืองกานี สี่สิบ คน และเมืองกานีนี้ถูกทหารพม่านี่ตัดการขนส่งตัดการสื่อสารไปด้วย NUG ยังรายงานว่าในเขตมันทะเลมีการปะทะ สี่สิบสี่ ครั้ง ทหารพม่าเสียชีวิตไป สาม นาย พลเรือนเสียชีวิต สิบสี่ คน บาดเจ็บ สิบเจ็ด คนนะครับ ทำให้ตั้งแต่ทหารพม่ายึดอำนาจมา มีประชาชนเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า เก้าร้อยหกสิบ คน นี้เป็นการรายงานของ NUG นะครับ นั่นคือการรายงานของสื่ออิราวดีโดยอ้างข้อมูลจาก NUG นะครับ เราจะเห็นว่าไม่มีการพูดถึงรัฐฉานและก็รัฐกชินที่มีการต่อสู้กันทุกวัน ทหารพม่านี่ตายทุกวัน รวมถึงรัฐกะเหรี่ยงด้วย ที่มีการรายงานทุกวันถ้ารวมไปด้วยนะครับ ทหารพม่าเสียชีวิตไปไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น นายเป็นแน่ สิ่งที่เราสังเกตได้คือการรายงานการเสียชีวิตของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ไม่มีมากนัก มีน้อยมากนะครับ การต่อสู้ของ NUG ก็น่าสนใจ ถ้าเราสังเกต NUG จะเน้นไปที่กลุ่ม พี ดี เอฟ อาจจะหมายถึงกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ไม่เข้าร่วมกับ NUG ยกเว้นกำลังของรัฐชินเท่านั้นที่ลงนามนะครับส่วนกำลังของชาติพันธุ์ต่างคนต่างสู้สถานการณ์ก็ต่างกันไปนั่นคือความเสียเปรียบเอาจริงการต่อสู้ของ NUG เลือกใช้กำลังมาตั้งแต่ทีแรกโดยหวังให้เกิดความรุนแรงนำมาซึ่งการเข้ามาของนานาชาตินะครับแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ส่วนตัวแอดมินมองว่า NUG พลาดและการจะกลับมาต่อสู้โดยเรียกร้องจากนานาชาติก็มีน้ำหนักน้อยอย่างน่าเสียดายนะครับและกองกำลังชาติพันธุ์แต่ละกลุ่มก็ต้องสู้อย่างโดดเดี่ยวอย่างน่าเสียดายเช่นกัน